สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้คุณยิ้มจะพา เพาะหอมหัวใหญ่กันค่ะ โดยบังเอิญนะคะที่เราซื้อหอมหัวใหญ่มา แล้วมาทอดใส่ไข่แล้วตัดไปครึ่งซีกค่ะ ที่เหลืออีกครึ่งซีกเราก็ไม่ได้สนใจเขานะคะ ก็วางทิ้งไว้ ไม่รู้ว่านานแค่ไหนประมาณเดือนถึงสองเดือนนะคะ มาเจออีกทีเขาอยู่ในสภาพนี้ค่ะ เขาแตกหัวออกมาใหม่สามหัวเล็กๆค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากปลูก เอาลงดินดูว่าเขาจะเจริญเติบโตได้แค่ไหนค่ะ ก็เลยให้เด็กๆเตรียมดินให้ค่ะ ก็จะใส่ใส่ดินกับขุยมะพร้าวนะคะ อยู่คนละชั้นค่ะ ไม่ได้คลุกให้เข้ากันนะคะ ขุยมะพร้าวชั้นหนึ่ง ดินชั้นหนึ่งสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ เราเตรียมดินไว้สองกระถางนะคะ อีกกระถางหนึ่งเราจะปลูกหอมหัวใหญ่ที่เป็นหัวสดค่ะ แต่อีกกระถางหนึ่งเราจะปลูกหัวหอม หอมหัวใหญ่ที่แตกออกมาสามหัวเล็กค่ะ หลังจากที่เราตัดออกไปครึ่งซีกเพื่อประกอบอาหารนะคะ เราไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นนะคะ เอาไว้ข้างนอกอุณหภูมิปกติเลยค่ะ แล้วค่อย แล้วเขาก็ค่อยแห้งลงแห้งลง แล้วดันมาอยู่ในหน้าหนาวด้วยนะคะ ช่วงหน้าหนาว เขาก็เลยแตกหัวออกมาสามหัว น้อยๆค่ะ แล้วน่ารักด้วย เหมือนลูกเป็ด เหมือนสัตว์น้อยตัวเล็กๆ เลยอยากให้เขาเติบโตขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมดินก่อนนะคะ เด็กๆเตรียมดินกันเพลินเลยนะคะ ตั้งใจมาก เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเตรียมดิน และนี่คือหอมหัวใหญ่ของเราที่เรานินทาหรือกล่าวถึงนะคะ ก็จะมีสามหัวเล็กๆค่ะ เขาเกิดเขาเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วดูภาพรวมเหมือนลูกเป็ดหรือว่าสัตว์ตัวเล็กๆค่ะ เรารู้สึกเอ็นดูในความน่ารักของหอมสามหัวนี้ เราก็เลยอยากให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาค่ะ และอยากรู้ว่าเขาจะเจริญเติบโตเป็นหอมหัวใหญ่ได้หัวใหญ่ขนาดไหนด้วยค่ะ ก็เลยจะจัดการเอาลงดินค่ะ มีอยู่สองกระถางนะคะ แต่เราจะใช้กระถางเดียวค่ะ อีกกระถางหนึ่งจะใช้อีกงานหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกออกไป พอดีให้เด็กเตรียมให้สองกระถาง เราก็จะแกะเปลือกนอกออกนะคะ แกะออกสักสองสามชั้นค่ะ แล้วเราเราก็จะเอาหอมหัวใหญ่ชุดนี้นอนลงไปค่ะ ไม่ได้เอารากลงนะคะ เราเอานอนด้านข้างเลยค่ะ เหมือนจับลูกเป็ดนอนค่ะ เนี่ยค่ะ ขุดหลุมให้เขาแล้วก็ให้ให้เขานอนแช่ความชุ่มชื้นอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง รดน้ำด้วยค่ะ เห็นความน่ารักค่ะ ก็เลยอยากปลูก นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดให้อยู่กลางกระถางค่ะ เรียบร้อยค่ะ หอมหัวใหญ่ของเรา รูปลูกเป็ดน้อยก็กลับไปนอนลงในกระถางค่ะ รดน้ำซะหน่อยค่ะ บังเอิญไม่ไม่มีขันนะคะ ต้องใช้มือนะคะ ค่อยๆรดบรรจงรดลงไปค่ะ
จน น้ำมันหอดใต้กระถางอะ
อย่างขาจริง
ไม่บอกมาดูเอง
ไม่ได้ ไม่กลับมาไม่กลับมาขโมยถุงครับผม
เออ หอมหัวใหญ่ มันแก่ เอาอีก เอาหลายๆเลย เอาแบบแชร์ๆเลย
ยกเท่
บิดแบบนั้นแหละ มันจะได้คือ คือเก่า แล้วกูจะไปเร่งสปีด บัดนี้กดหอมให้มันจมลงไปอีก จบแบบกดแบบมือบ่อันบังกล้อง อ่าเอามือกดให้มันจมลงไปอีก เอาดินอ่านั่นแหละ
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการปลูกหอมหัวใหญ่ค่ะ รดน้ำเปียกชุ่มเรียบร้อยค่ะ สิบวันต่อมาค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเราทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะ เขาแห้งเขาผอมเขาต้องการน้ำ รับน้ำสิบวันเขาก็จะเติบโตประมาณนี้ค่ะ นี่เลยค่ะโผล่แล้ว
ว้าย ตกใจ นิสัย
เด็กนักเรียนมาแกล้งค่ะ เขาเห็นเรานั่งเงียบๆส่องกล้องอยู่คนเดียวค่ะ เขาบอกอยากเข้ากล้องด้วย เด็กคนนี้น่ารักค่ะ นี่ค่ะ ผ่านไปสิบห้าวันนะคะ ก็จะโตประมาณนี้ค่ะ มีโตสองหัวใหญ่ๆค่ะ กับหัวเล็กยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิม แต่เราก็จะทิ้งไว้เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าไม่แน่เราอาจจะจับแยกกระถางค่ะ ทั้งสองหัวนี้นะคะ ให้แตกยะแตกรากดีๆก่อนค่ะ ก็เอาความสุขเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ เราชอบสังเกตการเจริญเติบโตค่ะ เฝ้ามองการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะต้นพืชค่ะ น่ารักมาก มีความสุขค่ะ นี่ค่ะ ดูเขาเติบโตทุกวันค่ะ ผ่อนคลายได้ ผ่อนคลายหายเครียดหายกังวลค่ะ อยู่กับพืชนะคะ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงด้วยก็คงจะดี แต่เอาแค่พืชก่อนค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้าน รอเวลาอีกประมาณ หกเจ็ด เดือนคงได้กลับไปอยู่บ้านค่ะ ทำเรื่องย้ายอยู่นะคะ นี่ค่ะมันมีความสุขจริงๆนะคะ ได้เห็นแบบนี้ สำหรับการปลูกหอมหัวใหญ่เพื่อการพักผ่อนในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ